สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นปิดติดลบไปอีกนะครับ มีแรงขายทำกำไรหลังจากปัจจัยภายในประเทศเป็นตัวถ่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจาการค้ากับสหรัฐไม่คืบหน้า เศรษฐกิจก็ยังไม่ดี เงินทุนไหลออก อีกทั้ง MSCI จะ rebalance ปลายสัปดาห์นี้โดยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่มแบงก์นำดิ่ง ส่วนกลุ่มปิโตรเคมีช่วยประคับประคองตลาดไว้ เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET Index กันก่อนนะครับ SET Index ประจำวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,160.74 จุด ปิดติดลบไปเล็กน้อย 2.68 จุด คิดเป็นติดลบ 0.23% มูลค่าซื้อขาย 36,281.33 ล้านบาท ก็ได้ภาพกราฟเซ็ตเป็นแท่งแดงเพิ่มอีก 1 แท่งนะครับ แนวต้านของเซ็ตยังอยู่ที่ 1,200 จุด แนวรับอยู่ที่ 1,157 จุด ตอนนี้ก็ใกล้จะหลุดแนวรับเต็มแก่แล้วนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็มองลึก อาจจะลงไปถึง 1,120 จุดก็เป็นได้ เมื่อวานนี้ตลาดเช้าก็ยังคงเป็นสีเขียว ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,173.68 จุด แต่ในช่วงท้ายตลาดไม่รู้ทำอีท่าไหนร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1,160.59 จุด ในช่วงท้ายตลาดดีดขึ้นมาเล็กน้อย ทำให้ผลสุดท้ายติดลบไป 2.68 จุด โดยมีนักลงทุนต่างประเทศเป็นฝ่ายซื้อนะครับ แต่อีก 3 กลุ่มเป็นฝ่ายขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศขาย 194.29 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 141.06 ล้านบาท กองทุนขายเล็กน้อย 7.10 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนต่างประเทศซื้อ 342.44 ล้านบาท และต่างชาติเป็นฝ่าย long TFEX ซื้อสุทธิ 9,569 สัญญา รายย่อยกับกองทุนเป็นฝ่าย short รายย่อยขาย 8,348 สัญญา กองทุนขาย 1,221 สัญญาในภาพรวมก็เป็นการซื้อขายผ่าน program trading 46.56% หุ้นที่โดดเด่นนะครับ มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย บวกไป 9 บาท มูลค่าซื้อขาย 727 ล้านบาท โดยมีหุ้นกันกุลอยู่ทางฝั่งขาย ติดลบไป 9 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 57 สตางค์ ในภาพรวม Most Active นะครับมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์ KBank ยังคงติดอันดับ 1 ติดลบไปอีก 5 บาท ยืนราคาที่ 156 บาท มูลค่าซื้อขาย 4,681 ล้านบาท อันดับ 2 เดลต้าติดลบไป 3 บาท 50 สตางค์ ยืนราคาที่ 104 บาท CPALL ปิดราคาเป็นบวก โดยบวกไป 75 สตางค์ยืนราคาที่ 48 บาท 25 สตางค์ Advance ปิดติดลบไป 4 บาท ยืนราคาที่ 288 บาท และหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปิดบวกไป 9 บาท ยืนราคาที่ 177 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,500 ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นโมโน ปิดติดลบไป 3% ร่วงลงมา 7 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 79 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 205 ล้านบาท หุ้นกันกุล ปิดติดลบไป 9 สตางค์ร่วงลงมาอยู่ที่ 1 บาท 57 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 60 ล้านบาท 24 Con and Supply ร่วงลงมา 4 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท มูลค่าซื้อขาย 45 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ทำราคานิวโล ก็คือหุ้น BM ปิดติดลบไปมากถึง 16% ร่วงลงมาอีก 21 สตางค์ลงมายืนที่ราคา 1 บาท 6 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 14 ล้านบาท หุ้น Polyplex ก็ติดลบไป 8% ร่วงลงมา 90 สตางค์ลงมายืนที่ 10 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 10 ล้านบาท หุ้น J ทำราคานิวโลเช่นเดียวกัน ร่วงลงมา 6 สตางค์ยืนราคาที่ 79 สตางค์ BE8 ก็ทำราคานิวโล ร่วงลงมา 45 สตางค์ลงมายืนที่ 6 บาท 65 สตางค์หุ้น LTS หลุด 5 บาทลงมาแล้วนะครับ ร่วงลงมา 21 สตางค์ลงมายืนที่ 4 บาท 94 สตางค์หุ้น TOA ก็ร่วง ปิดติดลบไป 3% ร่วงลงมา 40 สตางค์ลงมายืนที่ 10 บาท 70 สตางค์ส่วนหุ้นที่ติด top gain ตัวที่เด่นที่สุดคือหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทย หุ้น SCC รองลงมาได้แก่หุ้น AAV ปิดบวกไป 5% เด้งขึ้นมา 6 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 24 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 103 ล้านบาท เซนเทลก็ปิดราคาได้ดี บวกไป 1 บาท 10 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 21 บาท 10 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 167 ล้านบาท หุ้น CK บวกไป 80 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 15 บาท มูลค่าซื้อขาย 109 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ปิดราคาด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นอันนี้ BYD และ Windows หุ้น ANI หรือหุ้นอันนี้ปิดบวกไป 20% ราคาเด้งขึ้นมา 64 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 3 บาท 70 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 6 ล้านบาท ราคาก็พุ่งขึ้นมา ฉลองการทำสัดส่วน free float ได้ตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด หุ้น BYD ก็ยังไปต่อ BYD ก็เป็นบริษัทในเครือของหุ้น EA นะครับ ปิดบวกไป 16% เด้งขึ้นมา 8 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 56 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 92 ล้านบาท หุ้น Windows เกือบจะขึ้นมา 1 บาทแล้วนะครับ เมื่อวานนี้บวกไป 16% เช่นเดียวกัน ดีดขึ้นมา 14 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 99 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 23 ล้านบาท ซีฟาร์มก็เด้งขึ้นมา 9% บวกไปอีก 8 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 90 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 7 ล้านบาท หุ้นไทยพาเซล EE Master ต่างก็ปิดราคาได้สวยงามนะครับ ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาดมีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ Windows BYD และ CK Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ หุ้น BM BE8 และ Ichi Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย หุ้น AOT และ CPALL Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ Delta หุ้น Gulf และ Advance ในวันนี้เราจะเข้าไปส่องหุ้นที่สำหรับใช้เล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ คัดเลือกมาได้ 6 ตัว ได้แก่หุ้น Next Point BYD CFARM EE SCC และ CPALL หุ้นตัวแรกหุ้น Next บริษัท Next Point ซึ่งเป็นหุ้นลูกของบริษัท EA Next Point ไปต่อนะครับ แต่เมื่อวานนี้ช่วงเปิดตลาดทำราคาขึ้นไปได้สวย แต่ท้ายตลาดมีแรงขายลงมาพักตัวลึก แต่ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปยืนราคาได้ที่ 1 บาทพอดี วันนี้หุ้นเพิ่มทุนของหุ้น Next Point จะเข้าเทรดนะครับ ราคาเพิ่มทุนก็อยู่ที่ 1 บาทพอดี ก็คงจะมีการเล่นเทรดเก็งกำไรกันน่าดู ผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้น Next Point ก็คือกลุ่ม EA แล้วก็เป็นคนควักเงินซื้อเพิ่มทุนด้วย การเทรดเก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านแรกก็อยู่ที่1บาท5สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่สูงนะครับ บริเวณ1บาท27สตางค์ส่วนแนวรับที่ไม่ควรหลุดลงมา ก็อยู่ที่ 93 สตางค์ถ้าหลุดลงมาต้อง stop loss แล้วลงมารับบริเวณ 85 สตางค์หุ้นตัวถัดไปครับหุ้น BYD Beyond Security ก็เป็นหุ้นลูกของหุ้น EA อีกตัวหนึ่งทำราคาขึ้นมาได้สวย แนวต้านในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่ 59 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 63 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่สูงขึ้นมาหน่อย อยู่ที่บริเวณ 78 สตางค์ถ้าผ่าน 78 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะเป็นการ confirm ขาขึ้นแน่นอน ส่วนแนวรับแรกอยู่ที่ 47 สตางค์ถ้าหลุดแนวรับนี้ stop loss ออกมาก่อนนะครับ มารอที่ 36 สตางค์และแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 28 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น CFARM CFARM ทำราคาขึ้นมาได้สวยเลยนะครับ หลังจากลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 52 สตางค์แล้วก็มาระเบิดฟอร์มด้วย ceiling แท่งเขียวแท่งนี้ ในช่วงภาษีทรัมป์ลงมาพักตัวลึกอยู่บริเวณ 65 สตางค์ จากนั้นก็เด้งขึ้นไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 96 และ 97 สตางค์ ถอยลงมาพักลึกบริเวณ 73 สตางค์ เมื่อวานนี้ก็เด้งขึ้นไปปิดราคาที่ 90 สตางค์ เทรดเก็งกำไร แนวต้านสำคัญที่ต้องผ่านไปให้ได้ อยู่บริเวณ 96 และ 97 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ confirm จะกลับเป็นขาขึ้นแน่นอน ส่วนแนวรับแรกอยู่บริเวณ 73 สตางค์ ถ้า stop loss ตรงนี้ก็ถือว่าลึกเกินไป ควรจะใช้ราคา 82 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาเปิดเมื่อวานเป็นจุด stop loss ถ้ายังหลุด 73 สตางค์ลงมา ก็มารอที่ 65 สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น EE ในช่วงภาษีทรัมป์ลงมาจบรอบพอดี ต่ำสุดอยู่ที่ 24 สตางค์ จากนั้นก็เด้งขึ้น กลับตัวขึ้นไปในรอบใหม่ เมื่อวานนี้พุ่งผ่านทะลุแนวต้าน 48 สตางค์ขึ้นไปได้แล้ว ปิดราคาสวยงาม ยืนอยู่ที่ 52 สตางค์ แนวต้านในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่ 60 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม บริเวณ 68 และ 70 สตางค์ ส่วนแนวรับแรกอยู่ที่ 48 สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ stop loss ออกมาก่อนนะครับ เรามารอที่แนวรับที่ 2 บริเวณ 35 สตางค์ ถ้ายังหลุดลงมาอีกก็มารอที่ 24 สตางค์ ถ้าหลุด 24 สตางค์ก็น่าจะเลิกเล่น จะลงไปทำ new low หุ้นตัวถัดไปหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทย หุ้น SCC เดอะสยามซีเมนต์ หุ้น SCC ลงมาปรับตัวลึกมาก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 124 บาท 50 สตางค์ จากนั้นทำทรง V-shape กลับตัวขึ้นไปชนแนวต้านที่ 177 บาท แต่แล้วก็พักตัวลงมาลึก ในช่วงภาษีทรัมป์ลงมาลึกที่สุด 128 บาท จากนั้นก็กลับตัว V-shape อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปที่ 155 บาท แล้วลงมาพักบริเวณ 148 บาท จากนั้นพุ่งกลับตัวขึ้นไป เพื่อที่จะไปทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ 177 บาท แต่ยังผ่านไปไม่ได้ ลงมาพักที่ 162 บาท เมื่อวานนี้หุ้นปูนซีเมนต์ไทยมาแรงนะครับ เปิดที่ 169 บาท 50 สตางค์ ทะลุแนวต้าน 177 บาทขึ้นไปได้แล้ว ทำราคาสูงสุดไว้ที่ 178 บาท 50 สตางค์ แต่ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่แนวต้านพอดี บริเวณ 177 บาท เล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ มีแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 180 บาท ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า โดยมีแนวรับแรกอยู่ที่ 174 บาท แนวรับถัดลงมาอยู่ที่ 173 บาท 50 สตางค์ ส่วนแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดลงมา คือแนวรับ 167 บาท 50 สตางค์ แต่ถ้าจะเล่นเพื่อการลงทุนก็ลงมาช้อนที่ 162 บาทนะครับ หุ้นตัวสุดท้ายหุ้น CPALL CPALL นี่หลุดแนวรับสำคัญ หุ้น CPALL กระโดดเปิดแก็บลงมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ลงมาลึกสุดบริเวณ 46 บาท 75 สตางค์ในช่วงภาษีทรัมป์ลงมาทดสอบ 46 บาท 75 สตางค์อีกครั้งหนึ่งยังไม่หลุดลงไปนะครับส่วนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ราคาหุ้นก็กำลังลงมาทดสอบแนวรับ 46 บาท 75 สตางค์อีกครั้งหนึ่งแต่ยังลงมาไม่ถึงลงมาต่ำที่สุดที่ 47 บาทส่วนเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้ราคาหุ้นเด้งขึ้นไปนะครับขึ้นไปชนแนวต้านที่ 48 บาท 75 สตางค์ยังผ่านไปไม่ได้ลงมาพักตัวที่ 48 บาท 25 สตางค์เทรดเก็งกำไรหุ้น CPALL มีแนวต้านอยู่ 3 แนวแนวต้านแรก 48 บาท 75 สตางค์แนวต้านที่ 2 49 บาท 25 สตางค์แนวต้านที่ 3 49 บาท 50 สตางค์ส่วนแนวรับก็เป็นแนวรับที่มั่นคงจะหลุด 2 ครั้งแล้วก็ยังไม่หลุดคือแนวรับ 46 บาท 75 สตางค์ถ้าหลุดนี่ต้อง stop loss ออกมาก่อนเลยนะครับแล้วลงไปรอรับด้านล่าง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเข้าไปส่องหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีวันหยุดยาวไป 4 วันเลยนะครับวันหยุดปกติคือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนวันจันทร์เป็นวันหยุดพิเศษวันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเราก็จะมีเวลาเทรดหุ้นอีก 2 วันนะครับคือวันนี้และวันพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็หยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเจอกันอีกทีวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ